ก้าวไปด้วยกันทุกตำบลทุกหมู่บ้าน และเสริมอาชีพ การรวมพลังก็เพื่อการพัฒนา เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นนายอำเภอกันหลายแห่งมากมาย นั่นก็เพราะความทัดเทียมสนีโคสิตสกุล ท่านคณะกรรมการ
เป็นอย่างยิ่ง การพัฒนา
ติดสกุล ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ สี่เพื่อเป็นกองทุนสนับ
เป็นเกียรติด้วยนะคะ รางวัลเสียงปรบมือเพื่อเป็นเกียรติและกำลังใจเธอด้วยนะคะ
หากภาคราชการภาคเอกชน จะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ได้เลิกเปิดครั้งที่สิบห้าค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการ
ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส
ใครว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิ้ม รักเขาไม่คลาย จะรอรอพี่จนหมดลมจะ รอ สวัสดีค่ะกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ